องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะก็ทุ่มงบประมาณเกือบ เจ็ดสิบ ล้านบาท ในการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนโดยใช้บันไดเลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งได้มีการก่อสร้างที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสงขลาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ นายสุรสิทธิ์ศรีอินทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนโดยใช้บันไดเลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งล่าสุดนะคะได้มีการชี้แจงรายละเอียดโครงการว่ามีด้วยกันสองส่วนคือ โครงการดังกล่าวนะคะจะมีการจัดทำลิฟต์นะคะแล้วก็ต่อด้วยบันไดเลื่อน จากนั้นนะคะก็จะมีการเชื่อมต่อนะคะระหว่างฝั่งของตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลสงขลาและก็ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลสงขลาเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและก็ประชาชนนะคะที่เดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลา โดยโครงการดังกล่าวนะคะบอกว่าได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายหลังนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเข้ามารับตำแหน่ง โดยได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าไม่ได้รับความสะดวกในการข้ามถนนจากฝั่งของหน้าวิทยาลัยประมงไปยังบริเวณหน้าโรงพยาบาลสงขลาเนื่องจากถนนเส้นดังกล่าวเป็นถนนสายหลักที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่นเกือบตลอดเวลาขณะที่บันไดข้ามถนนในปัจจุบันซึ่งเป็นสะพานลอยก็มีความยากลำบากต่อการขึ้นลงโดยเฉพาะผู้ป่วยหรือผู้พิการ ด้านนายนรินทร์ล่าต้นผู้อำนวยการสำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะกล่าวเพิ่มเติมว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการจัดสรรงบประมาณสำหรับการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนโดยใช้ระบบไฟฟ้าซึ่งประกอบด้วยลิฟต์และก็บันไดเลื่อนขึ้นงบประมาณในการก่อสร้างเป็นเงินเกือบ เจ็ดสิบ ล้านบาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนงวดที่หนึ่งค่ะและก็มีความคืบหน้าโครงการไปแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาพรวมโครงการขณะนี้อยู่ในส่วนงานงวดที่สองซึ่งจะเป็นงานเทคอนกรีต โดยโครงการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนนะคะโดยการใช้บันไดเลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าจะมีความแตกต่างจากบันไดเลื่อนที่บริเวณหน้ามอหาดใหญ่ซึ่งโครงสร้างที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือหน้ามอหาดใหญ่จะมีเฉพาะบันไดเลื่อนแต่ว่าจุดที่จะก่อสร้างหน้าโรงพยาบาลสงขลานะคะก็จะมีการก่อสร้างลิฟต์สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยซึ่งผู้พิการนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้รถเข็นก็สามารถขึ้นไปใช้บริการในส่วนของลิฟต์นะคะแล้วก็ทางข้ามฟากดังกล่าวได้ซึ่งการออกแบบตรงนี้นะคะก็จะเป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อดูแลกลุ่มผู้พิการนะคะที่จำเป็นต้องใช้รถเข็น ซึ่งคาดว่าการดำเนินการก่อสร้างดังกล่าวนะคะก็จะแล้วเสร็จเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะและก็ผู้ที่สัญจรข้ามทางระหว่างสองฝั่งของหน้าวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์กับหน้าโรงพยาบาลสงขลาค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีการเร่งเดินหน้าในการก่อสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะที่มาใช้บริการโดยเร็วที่สุดค่ะ
กว่าแผนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สาเหตุที่ล่าช้าจากตามแผนก็คือในเรื่องการส่งมอบพื้นที่นะ ซึ่งพื้นที่เดิมเนี่ยมันมีทั้งสองฝั่งเนี่ย อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงแล้วก็จะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของพ่อค้าแม่ค้า ที่เข้ามาซึ่งตรงนี้ทางกรมทางหลวงเองก็ได้ดำเนินการประสานงานกับผู้ค้าที่อยู่ในเขตทางหลวงให้งานล่าช้ากว่างานที่กำหนดไว้นิดหนึ่ง
แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระยะที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่อยู่ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งครับตอนนี้ มีการดำเนินงานเดินภาพรวมได้ประมาณร้อยละยี่สิบแล้วมีการเบิกจ่ายงานหนึ่งงวดแรกแล้ว แล้วก็งานงวดที่สองก็คือจะเป็นพวก การเทคอนกรีตโครงสร้างทั้งหมดให้แล้วเสร็จ ครับอันนี้เราก็พยายามจะเร่งให้ดำเนินการ งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดประมาณหกสิบเก้าล้าน เก้าแสน ประมาณนี้ครับจำตัวเลขกลมๆไม่ได้ประมาณหกสิบเก้าล้าน ห้าแสนบาทอะไรประมาณนี้ครับ
ลิฟต์ที่จะสร้างตัวใหม่เนี่ยค่ะ แตกต่างจากลิฟต์หน้ามอยังไงบ้างคะ
อ๋อลิฟต์ลิฟต์ที่สร้างตัวใหม่เนี่ยคือโครงสร้างที่ที่แตกต่างชัดเจนก็คือตัวมอเองมีเฉพาะตัวบันไดเลื่อนใช่ไหมแต่ที่เนี่ย ก็มี ลิฟต์สำหรับคนพิการด้วยหมายความว่าคนพิการที่รถเข็นก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปได้ซึ่งการออกแบบตัวนี้ก็คือเป็นไปตามมาตรฐาน universal ที่เขากำหนดเกี่ยวกับมาตรฐานเรื่องของคนพิการการให้บริการสาธารณะเกี่ยวกับคนพิการซึ่งอันนี้ครบถ้วน คือมีลิฟต์ขึ้นแล้วแล้วผู้พิการก็สามารถจะ ข้ามถนนแล้วก็ลงลิฟต์อีกตัวแล้วก็เราจะมี cover way ทางเดินเชื่อมจากตัวตั้งแต่สะพานฝั่งโน้นไปถึงในโรงพยาบาลเลยคือมีหลักการคุมทั้งหมด
ถึงในวันนี้ในเป็นช่วงของระยะที่เท่าไหร่คะ จะต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อช่วงนี้เป็นระยะที่สองครับเป็นเรื่องของงานเทคอนกรีตซึ่งตามงานงวดที่สองเนี่ย ทางผู้รับจ้างเองจะต้องเทคอนกรีตทั้งหมดให้แล้วเสร็จซึ่งวันนี้เราจะเริ่มเทกันวันแรกครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีการกระบวนการขั้นตอนให้เป็นตามหลักวิศวกรรมครับ